ฮาโอ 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 แสบแก้วหูขึ้นเหลือเกิน โอเนียมเอ้ย เอางี้กูไม่ต้องเป่าก็ได้ ไม่ต้องเป่าดีกว่า เก็บไว้เฉยเลย
โอเค
เออไม่ต้องเป่าแล้ว
เอ้ยร้องต่อดีกว่า
เออร้องดีกว่า ร้องดีกว่า โอเนียมเอ้ย โอ ฮาโอ ฮาโอ จัดเอ้ยจัดน้องนางบ้านอยู่ไหน จัดเอ้ยจัดน้องนางบ้านอยู่ไหน มีแฟนแล้วไหม บอกกันให้หู มาเจอคนงามขอถามสักนิดหน่อย มาเจอคนงามขอถามสักนิดหน่อย โอ้แม่สาวน้อยมีแฟนแล้วไหม ต่อมา
ฮ่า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 
โอ้ย แทบจะขาดใจ
จะได้จะได้ไอ้จัดแม่จะได้จะได้ไอ้จัดแม่ไอ้จัดแม่ไอ้แม่
เดี๋ยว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  มึงด่ากูไหมอ่ะ
โอ้อะไรของมึงเนี่ย กูก็ร้องต่อมึงเลยเสียงสูงสูง
เขาร้องเจิดเอ๋ยเจิด มึงร้องอะไร
ก็ใช่ไงเจ็ดอายเจ็ดเจ็ดอายไอ้เจ็ดแม่
นั่นนะ
อ่ะมึงอะไร มึงอะไร
มันเป็นเพลงร้องมึงไงอ่ะ
มันเป็นเพลงร้องมันอ่ะ มันเป็นภาษาเขมรแล้วมึงไม่รู้หรอกว่าภาษาเขมรเขาแปลว่าอะไรเลยนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
เขามีคำแปลไม่หยาบไม่หยาบ
คงไม่ได้ฟังอ่ะ
เออ
ขออีกรอบนึงนะ
อ่ะได้
มันแปลว่าอะไรวะ
แปลว่า เติ้ลเอ้ยเท่จัง
เนี่ยแปลว่าเนี่ยเหรอ
เออ
เออกูคงไม่ฟังอ่ะต่ำๆมา
อ่ะ
เจิดเอ๋ยเจิดน้องนางบ้านอยู่ไหน เจิดเอ๋ยเจิดน้องนางบ้านอยู่ไหน มีแฟนแล้วไหมบอกพี่ให้หูอ่ะมึงร้อง
จะได้จะได้ไอ้จะมา จะได้ จะเอ้ย ไอ้เจ็ดแม่ ไอ้เจ็ดแม่ ไอ้แม่เจ๊
อันนี้มึงด่าใช่ไหม มึงด่ากูแล้ว มึงด่ากูแล้ว แม่งมีแม่เจ๊ดด้วย มึงร้องไม่ได้ มึงไม่บอกอ่ะ
มันไม่หยาบหรอกเติ้ล ภาษาเขมรนะ มึงเชื่อพี่เหอะ
จริงเหรอ
เออ
เนี่ยนะ
เออ
แปลว่าอะไรนะ
หล่อจัง
อ๋อ ไอ้มอส ไอ้เจ็ดแม่ ชม
เอามา อะไร